สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานงานสวนหลวงสโมสรเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี แห่งการก่อตั้งสวนหลวงรเก้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จยังหอราชมงคลภายในบริเวณสวนหลวงรเก้าทรงเป็นประธานงานสวนหลวงสโมสรซึ่งจัดขึ้นในวาระที่จะครบอายุ สิบ ปีสวนหลวงรเก้าเกิดขึ้นจากความปรารถนาอันแรงกล้าของประสบนิกรชาวไทยที่ได้ร่วมกันจัดสร้างเป็นพระราชอนุสรณ์สถานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ส่วนนี้มีลักษณะเด่นอยู่ที่สวนนานาชาติซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของมิตรประเทศของไทยรวม เจ็ด ประเทศคือจีน ญี่ปุ่น อิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษ สเปน และสหรัฐอเมริกาโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้เสด็จยังบริเวณสนามจิตรลดาจรัญสนามจิตรลดาจรัญทอดพระเนตรการจัดพืชพันธุ์ ไม้พืชพันธุ์และผลไม้จากมิตรประเทศต่างๆรวมทั้งการแกะสลักผักและผลไม้การทำขนมไทยและบายศรีนอกจากนี้การจัดงานดังกล่าวยังได้รับความร่วมมือจากบรรดาสถานเอกอัครราชทูตไทย ข้าราชทูตในประเทศไทยนำพันไม้และวิทยาการต่างๆเกี่ยวกับพันไม้ของประเทศนั้นๆมาจัดแสดงซึ่งรวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ของไทยในต่างประเทศก็ได้จัดส่งดอกไม้พันไม้พืชผักผลไม้มาร่วมจัดแสดงด้วยโดยแบ่งออกเป็นภูมิภาคต่างๆได้แก่เอเชียใต้เอเชียตะวันออกอาเซียนยุโรปเหนือยุโรปใต้แอฟริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์และประเทศไทย